สวัสดีครับอยู่ในโครงการรับสร้างบ้านของผู้ใหญ่นิตยาครับหลังนี้ผมไม่เข้าไปข้างในนะท่านผู้ชมเป็นคลิปพิเศษเลย หลังนี้ผมถ่ายไปสามครั้งแล้วนี่วันนี้ออกแล้วทรงดอกจิกทำเป็นหักมุกออกมายื่นมาอีกช่วงหนึ่งประมาณห้าสิบเซนอันนี้ส่งแล้วท่านผู้ชมจำได้นะคลิปนี้นะฮะส่งแล้ว นี่ ฝาเฟียมนี่เห็นไหมฮะ เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะฮะไหนๆก็ดูแล้วก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน ก็นี่น้องๆก็อยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนิดนึงครับ อันนี้ช่วงข้างหลังนะครับท่านผู้ชมมีประตูสองบานเลยแสดงว่า บ้านหลังนี้ จะทำเป็นสองห้องก็ได้นะจะกั้นเป็นสองห้องก็ได้ แต่หลังนี้เอ๊ะหลังนี้กั้นสองห้องไหม สองห้องใช่ปะ
กั้นครับกั้นสอง
กั้นสองห้องนะฮะพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ ห้องละสามคูณสามท่านผู้ชมนะเสากลมเสานี้ไม่เอาเสาหลอกผู้ใหญ่ไม่ให้อยู่แล้วครับเสาแบบนี้ไม่ให้อยู่แล้วครับเสาดีกว่านี้เยอะเลยครับ เนี่ยหลังนี้จองแล้วครับเดี๋ยวก็ส่งแล้วกำลังน้องกำลังเร่งเร่งส่ง วันเสาร์นี้น่าจะทันนะฮะ อ่านี่ลักษณะการทำนะครับผมไม่ต้องส่องข้างในนะฮะลักษณะของหลังนี้ก็คืออย่างฝ้าเพดานเนี่ยตีแบบเขาเรียกตาข่ายใยแมงมุมเหมือนกันเลยครับกับอ่า แปดเหลี่ยมเหมือนกับซุ้มศาลาเลย นะฮะ ก็กำลังลงสีนี่ก็ไปลงหน้าอีกนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะบ้านทรง อ่าเขาเรียกว่า ทรงดอกจิกนะฮะแล้วก็จริงๆมันก็คือคล้ายกับปั้นหยาแหละแต่ผู้ใหญ่นิดพยายามดัดแปลง ก็เรียกว่ากันเพื่อนลอกเลียนแบบนะครับ แต่ แต่แกก็ไม่ได้กลัวนะใครจะลอกเลียนแบบไม่กลัวนะเพราะการลอกเลียนแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกับเจ้าของทำจริง โอเคครับคลิปพิเศษ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยส่งแล้วไม่ดูข้างในเพราะว่าถ่ายไปสามครั้งแล้ว วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ